เจ้าตัว RAPOO C สองหกศูนย์ ครับ ปรับความสว่างได้ไหม เนี่ยใช้การชดเชยนะครับในตัวของแอปเนี่ยชดเชยแสงเข้ามาได้เห็นไหมความสว่างโอ้โหเห็นไหมชัดเจนเลยเห็นไหมครับเฮ้ยได้โอเคเห็นไหมครับเปลี่ยน background ได้อันนี้ก็คือวิธีการเซตนะครับ โอ้โหไปอยู่ตามชายหาดทะเลโอ้โห อ่ะ สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five IT ครับเวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะมาอัปเดตเทคนิคดีๆด้าน IT นะครับหรือการแนะนำวิธีการใช้งานสินค้าด้าน IT จากพวกเรานะครับวันนี้ผมก๊อฟ ไอ ที แมนนะครับก็จะมาแนะนำนี่เลยครับเจ้าตัว RAPOO C สองหกศูนย์ ครับ Web Camera นะครับหรือเราเรียกว่า webcam นะครับตัวนี้เลยนะครับใครที่กำลังหานะครับกล้องเว็บแคมไปใช้งานในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นประชุมออนไลน์นะครับหรือการเรียนออนไลน์นะครับและต้องการให้กล้องเนี่ยนะครับมีความละเอียดสัก Full High Def นะครับในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเจ้าตัวนี้ครับ RAPOO C สองหกศูนย์ ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับซึ่งวันนี้พี่ก๊อฟจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อการใช้งานและการตั้งค่านะครับที่เราควรรู้ไปดูกันเลย เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราแกะดูนะครับ ก็คือเป็นกล้องตัวจริงๆเขาจะเรียกในตัวของเขาเขาจะเรียกว่า Web Camera นะครับคือใช้ในตัวของผ่านพอร์ต USB นะครับแกะออกมา คู่มือนะ ก็จริงๆติดตั้งเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเสียบ USB แล้วก็ plug and play ได้เลยนะ แต่ เขาไม่ได้บอกว่ารองรับอ้อรองรับนะ System นะคือรองรับ Windows เจ็ด Windows แปด Windows สิบ Mac โอ เอส ด้วยนะนะครับ สิบจุดหก ขึ้นไปนะครับตัว Android ก็รับรองรับด้วยนะเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับซึ่งรองรับก็หมายความว่าเวลาคุณใช้งานอุปกรณ์อย่างเช่นตัว โน้ตบุ๊กเนี่ย ครอบคลุมแน่นอนหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยครอบคลุมแน่นอนนะครับเพราะตั้งแต่ Windows เจ็ด Windows แปด Windows สิบ สามารถใช้งานได้นะครับ อ่ะ นี่นะครับในกล่องมีคู่มือตัวนี้นะครับแกะออกมานะครับ มีแค่นี้นะครับมีกล้องกับตัว ในส่วนของคู่มือนะครับใช้งานง่ายเพราะว่า เสียบปุ๊บน่าจะเป็น plug and play เลยเพราะว่าไม่มีตัว driver มาให้ ไม่มีกล่องไม่มีแผ่นอะไรมาให้นะครับขนาดสายนะครับเดี๋ยวมาดูขนาดความยาวของสายนะ สองเมตร ความยาวประมาณสองเมตรนะครับ มีในส่วนของตัวนี่นะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของขาขาตั้ง stand นะครับ วางได้นี่ปรับได้หนีบได้นะครับ เช่นในกรณีที่วางอย่างนี้ได้เลย เนี่ย นะครับวางบนโต๊ะก็ได้ หรืออ่าเราจะวางบนโน้ตบุ๊กนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ก๊อฟขออนุญาตหยิบโน้ตบุ๊กมาให้ดูก่อนเลย อ่านี่พี่ก๊อฟจะต่อกับโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กก็จะมาวางไว้ข้างบนอย่างนี้นะครับตำแหน่งเหมือนโน้ตบุ๊กเลยนะครับแต่ข้อดีคือมันปรับได้เห็นไหมหมุนได้นะครับมันปรับตรงนี้ได้ตำแหน่งตรงนี้ นะครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ นี่หมุนเป็นกล้องหน้ากล้องนี้ก็ได้เห็นไหมตัวเราไม่เราตั้งกล้องไว้แล้วก็เอาโน้ตบุ๊กนะครับไว้อย่างนี้แล้วก็ถ่ายคนอื่นเป็นผู้ฝึกสอนเลยก็ได้นะครับ ซื้อมาแล้วอย่าลืมลอกตรงนี้ด้วย ถ้าไม่ลอกมันจะเป็นฝ้าไม่ต้องตกใจเออมันจะแบบมันไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยทำไมกล้องไม่ชัดก็คือคุณไม่ลอกพลาสติกออกไง นะ แล้วก็วางตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะทดสอบไปดูก็คือวางตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งก็คือเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กไว้นะครับแล้วปรับระดับไปอ่ะ อันนึงก็คือต่อในส่วนของ USB นะครับสาย USB เข้าไปนะครับ ต่อปุ๊บนะครับ ก็ดูซิว่ามันทำงานหรือไม่นะครับวิธีการก็คือกดไปที่โปรแกรม Camera ครับหาสิโปรแกรมกล้อง อยู่ไหนนี่ Camera นะครับอันนี้คือกล้องในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับ แล้วสังเกตตัวนี้ครับมันจะมีหมวด Change Camera นะครับ Change Camera อ่านตรงนี้นะกด นะครับเป็นไงเปลี่ยนเลยเห็นไหม นี่นะครับ กลับมาที่กล้องนี้กล้องนี้คือความละเอียดแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ นี่คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะนะครับส่วนกล้องตัว RAPOO นะครับ C สองหกศูนย์ เนี่ยกล้องตัวนี้จะเป็น Full High Def นะครับเดี๋ยวเราปรับเป็นตัวนี้นะดูความกว้างเห็นไหม กว้างกว่าเลยเห็นไหมนี่คือตัวกล้อง RAPOO นะครับแล้วก็ปรับระดับได้อ่ะแต่ว่ามันไม่ได้ปรับได้หมายความว่าเราต้องใช้ตรงนี้ให้มันก้มลงมาอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ เราสามารถตั้งความละเอียดจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ กดไปตรงนี้นะครับแล้วเราเลือกนะครับเห็นไหมนะครับความละเอียด คือถ้าเป็นกล้องตัวเดิมอย่างกล้องติดโน้ตบุ๊กเนี่ยความละเอียดจะไม่ได้ที่ Full High Def นะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟกดให้ดูก่อนจะได้ดูแบบภาพชัดเจนนะนี่ดูภาพนะ ตัวนี้พี่ก๊อฟ change เป็นตัวแรกคือกล้องโน้ตบุ๊กนะครับอันนี้คือกล้องโน้ตบุ๊กนะครับกดดูนะครับความละเอียดได้เท่าไหร่เจ็ดร้อยยี่สิบเห็นไหมครับพอพี่ก๊อฟกด change อีกตัวหนึ่งนะครับนี่คือกล้อง RAPOO C สองหกศูนย์ นะครับ ภาพมันจะกว้างขึ้นนะครับสว่างขึ้นกว่าความชัดเจนเห็นไหมนี่คือระดับระดับความชัดเจนนะนะครับแล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ซึ่งจะบอกว่าชัดกว่ากล้องที่ติดมากับโน้ตบุ๊กไหมชัดกว่าครับแล้วก็กว้างกว่ามุมมองกว้างกว่าเห็นเมื่อกี้เห็นชัดเจนนะแล้วก็จริงๆปรับระดับได้นะครับแล้วก็ตัวของเขาเองนะครับมันเป็นเซนเซอร์ ซีมอส นะครับเซนเซอร์นะครับก็คือถ้าถามว่าเทียบเท่ากับกล้องดิจิตอลได้ไหมอ่าแน่นอนมันไม่ได้นะครับเทียบเท่ากับกล้องมือถือไม่ได้แต่ถ้าเป็นกล้องเว็บแคมเนี่ยก็จะใช้ระบบแบบนี้นะครับก็ถือว่าชัดเจนนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือไอ้ฟังก์ชันในการปรับในตัวของตัวกล้องนะครับในส่วนของเว็บแคมเนี่ยเราสามารถปรับได้ไหมนะครับยังปรับได้อยู่นะครับก็ปรับในโหมดของแอปพลิเคชันนะครับไปกดที่โหมด Pro นะครับ โหมด Pro เนี่ยอันดับแรกคือโฟกัสเป็น auto อยู่แล้วนะครับ ปรับความสว่างได้ไหม เนี่ยใช้การชดเชยนะครับในตัวของแอปเนี่ยชดเชยแสงเข้ามาได้เห็นไหมนะครับ แต่ก็อันนี้จะเป็น auto ไปเลยก็ได้นะครับง่ายๆนะครับเพิ่มขึ้นมาวิดีโอนะครับวิดีโอจริงๆเนี่ยเขาบอกแล้วครับคุณภาพเขาคือ สามสิบ เฟรมนะครับสูงสุดคือ สามสิบ เฟรมนะครับในตัวของการถ่ายวิดีโอได้นะครับ นี่คืออันแรกเสียบปุ๊บไม่ต้องทำอะไรมากมัน auto อยู่แล้วเอาละครับตอนนี้เรา test แล้วว่าเราเสียบ USB ปุ๊บกล้องทำงานนะครับตั้งค่ากล้องได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าต่างๆของกล้องที่เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าการใช้งานอย่างเช่นประชุมออนไลน์การเรียนออนไลน์ทำยังไงนะครับ อ่ะอันนี้กล้องเราถือว่าเช็คใช้งานผ่านนะครับกด Record กดถ่ายรูปได้อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะนะครับเนี่ยเปลี่ยนถ่ายรูปเปลี่ยนเป็นวิดีโอ ได้หมดนะครับนี่ก็ถ่ายรูปแล้วอ่ะนี่เห็นไหม นะครับ มาดูในส่วนของตัวสิ่งที่เราต้องรู้ในการใช้งานในส่วนของประชุมออนไลน์คือเจ้าตัวเว็บแคมหรือ web camera นะครับมันมีไมค์ในตัวไมค์ในตัวตัวนี้ช่วยยังไงก็คือเราสามารถพูดและ conference ได้นะครับในส่วนของโน้ตบุ๊กมันมีไมค์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราสามารถตั้งค่าให้ไมค์เนี่ยไปเลือกที่เจ้าตัวไมค์ของเว็บแคมได้นะครับเพียงแค่เข้าไปที่หัวข้อคลิกขวาในรูปลำโพงครับแล้วเลือก Open Sound Setting นะครับหรือกรณีที่ไม่มีรูปลำโพงทำยังไงพิมพ์คำว่า Sound ครับ นะครับแล้วก็หาคำว่า Sound Setting นะครับตัวนี้เห็นไหมขึ้นมากดเข้าไปครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับให้สังเกตคำว่าตัวของไมโครโฟนนะนะครับไมโครโฟนเนี่ยนะครับก็จะมีให้เลือกนะครับอย่างไมโครโฟนที่เราใช้งานนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้มันใช้ชื่อกล้องตัวนี้นะครับชื่อว่า CyberTrack เอช เจ็ด นะครับตัวอุปกรณ์ตัวนี้มันใช้ device ชื่อนี้นะก็กดไปที่ตัวนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าต้องการเซตแบบให้มันชัวร์นะครับแล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าที่เกิดมันไม่เจอนะกดไปที่ Sound ครับ Sound Control Panel นะครับ กดไปที่ Recorder ครับ ตอนนี้นะครับ บางทีเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไปตั้งค่าไว้ที่ตัวไมค์ตัวด้านล่างคือไมค์ในตัวของเว็บแคมของโน้ตบุ๊กนะครับให้เราไปติ๊กตรงนี้นะครับแล้วกด Set Default ครับทำได้สองอย่างตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็ได้นะครับกรณีที่คุณเข้าไปเลือกดูได้นะครับ เอาล่ะตอนนี้นะครับตัวเว็บแคมทำงานแล้วไมค์ทำงานแล้วนะครับทั้งสองอย่างเพราะดูเนี่ยนี่ฮะพูดปุ๊บไมค์ติดเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาเซตทีละอันก่อนอันแรกนะครับก็คือในส่วนของ Zoom นะครับ Zoom นะครับเวลาคุณเข้าไปนะครับ นะครับเป็นโปรแกรมที่เราใช้งานเป็นประจำอยู่แล้วนะครับนะครับกดไปที่ ตัว Setting ครับ นะครับ แล้วก็มาที่หัวข้ออะไรครับวิดีโอนะครับตอนนี้เห็นไหมครับกล้องตัวแรกที่มัน detect มันเป็นกล้องเว็บแคมไม่ใช่ตัวนี้นะครับเราต้องไปตั้งค่าครับ นี่เลยครับ CyberTrack นะครับ เอช เจ็ด นะครับ ต่างกันเลยเห็นไหมภาพเห็นไหมครับ ต่อมาเราติ๊กเป็น HD ได้ด้วยนะความสว่างโอ้โหเห็นไหมชัดเจนเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ background นี่ ได้ไหมลองดูสิ ดาวน์โหลด background เพราะบางอันเนี่ยกล้องมัน detect ไม่สามารถใช้ฟังก์ชันพวกนี้ได้นะครับ ลองมาดูว่าเจ้า RAPOO C สองหกศูนย์ เนี่ยมันใช้ได้ไหมเฮ้ยได้โอเค เห็นไหมครับ เปลี่ยน background ได้ อันนี้ก็คือวิธีการเซตนะครับ โอ้โห ไปอยู่ตามชายหาดทะเล โอ้โห อ่ะ อันนี้ก็คือตัวเจ้ากล้องใช้กับตัวโปรแกรม Zoom นะครับ มาต่อก็คืออันนี้เซตเรียบร้อยแล้วอ่ะสมมติพี่ก๊อฟเซตเรียบร้อยนะครับ ปิดนะครับ อันนี้คือกล้องเว็บแคมนะครับ วิธีการตั้งค่ากับซูมตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลอง record นะครับ แล้วฟังเสียงเขาดูซิว่าตัวเขาเองนะครับ พอเราใช้ตัวนี้เป็นการ record และเสียงเขาจะชัดเจนไหมนะครับ มาดูที่เหมือนเดิมครับ Camera นะครับ พี่ก๊อฟจะใช้ตัวโปรแกรมนี้นะ เพราะว่าเป็นโปรแกรมกลางที่ทุกคนทุกเครื่องมีเหมือนกันหมดนะครับ เราจะทำการ record นะครับ
ตอนนี้นะครับเป็นการทดสอบกล้องนะครับเว็บแคมนะครับหรือ web camera นะครับตัวนี้นะครับชื่อว่า RAPOO C สองหกศูนย์ นะครับแล้วก็ดูความเร็วนะครับในการเคลื่อนไหวนี้ตัวตรงนะครับที่ชอบเพราะว่าตอนนี้มันสว่างแล้วก็ชัดเจนนะครับอันนี้แล้วก็ราคาตัวนี้ก็ไม่สูงด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทได้ความละเอียด Full High Def อันนี้จะใช้เป็นคลิปในการให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ
ครับและนี่ก็คือวิธีการเปิดใช้งานการตั้งค่าเจ้ากล้อง RAPOO C สองหกศูนย์ นะครับเว็บแคมนะครับหรือ web camera นะครับที่ให้ความละเอียดถึง Full High Def นะครับในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องกล้องไม่ทำงานนะครับกล้องไม่ชัดนะครับเจ้านี่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะใช้งานผ่านพอร์ต USB นะครับเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็การตั้งค่าเรื่องของระบบเสียงเรื่องของระบบไมค์ก็ง่ายนะครับเอาละฮะถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์กำลังใจในการกดติดตามเรานะครับอยากสนับสนุนเรานะครับก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five IT ครับคลิปดีๆต้องมีเราครับ